เลิกให้ของขวัญที่ผู้รับไม่ได้ใช้ ขอแนะนำชุดของขวัญปีใหม่ Gadget Plus by 7 Home Zen ในชุดมาพร้อมกับนาฬิกา S-Watch สามารถวัดหัวใจได้ วัดการออกกำลังกายได้ เชื่อมต่อมือถือได้ และยังมาพร้อมหูฟังบลูทูธ Basspro Smart Mini หูฟังที่มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน สามารถเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียง ลดเสียงได้ กดรับสายโทรออกได้ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 699 บาท และเพิ่มอีก 200 บาท เพื่อเปลี่ยนเป็น S-Watch Pro ทั้งนาฬิกา S-Watch และหูฟัง Bass Pro สามารถเชื่อมต่อมือถือได้พร้อมกัน นาฬิกา S-Watch เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มออกกำลังกาย มีโหมดกีฬาต่างๆ สามารถวัดการเต้นของหัวใจได้ กันน้ำ กันเหงื่อได้ สบายหายห่วง นอกจากนั้นนาฬิกา S-Watch ยังสามารถใช้อ่านข้อความมือถือได้อีกด้วย Basspro Smart Mini เคสจอใหญ่ ดีไซน์สวย มาพร้อมกับไมค์ถึง 6 ตัว สามารถกดรับสายได้ทั้งที่ตัวหูฟังและตัวเคส เพิ่มเสียง ลดเสียง Play Pause ได้ไม่ต้องกดที่มือถือ มาพร้อมระบบตัดเสียงถึง 3 โหมด Normal Mode ANC Mode และ Transparency Mode หากสนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมชุดของขวัญปีใหม่ Gadget Plus by 7 Home Set ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 699 บาท และเพิ่มอีก 200 บาท เพื่อเปลี่ยนเป็น S-Watch Pro จัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ เพราะหูฟังที่ดีต้องมี Bass Pro